คุณเคยรู้สึกอยากแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับใครสักคนไหม ในบางครั้งถ้าเราลองส่งผ่านความสุขต่อไปยังผู้ที่ต้องการมากกว่าเรา คุณจะสัมผัสความสุขได้มากกว่าที่คุณเคยรู้สึก ยังมีหลายๆสิ่งที่คุณและเขาเหล่านั้นขาด ความสุขที่พวกเขาเหล่านั้นขาด สามารถเติมเต็มได้ด้วยวิธีที่ง่ายและได้รับอย่างทั่วถึง นั่นคือการใช้สินค้าที่มีลิขสิทธิ์ถูกต้อง เพราะส่วนหนึ่งของรายได้ที่ถูกต้องตามกฎหมาย จะกลายเป็นเงินภาษีของชาติที่หมุนเวียนกลับมาใช้ดูแลและพัฒนาคุณภาพชีวิตในด้านต่างๆของคนไทยให้ดียิ่งขึ้น ความถูกต้องที่คุณได้ตัดสินใจทำยังย้อนกลับมาสู่พวกเขาเหล่านั้น ทั้งพวกเขาและพวกเราก็จะไม่ขาดอีกต่อไป ความสุขที่เราได้ให้ไปมีค่ายิ่งใหญ่กว่าความสุขไหนๆที่เขาเคยได้รับ มาร่วมส่งความสุขด้วยกันนะครับ ร่วมใจใช้สินค้าลิขสิทธิ์ ร่วมพัฒนาชีวิตคนไทย